สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel
มื้อนี้มาเลาะเห็ด เลาะเห็ดคือเก่า
หาเก็บเห็ดจ้า
เขาว่าเห็ดปวกออกพี่น้อง
มาลุ้นมาชมนำกันเด้อ
อย่าปากอย่าปากพี่น้องเอ้ยพอละปาก
โอ้
อย่าปากอย่าปาก
จิ้มจิ้มจิ้มแม่นั่นดอกจูมอยู่ใต้แม่นั่น้
เอ ยดอก
ผู้ใดรับพ่อ
ดอกไว้นี่ละ
ห้องตื่นเต้น
ไม่ไง ดอกพวกงามเอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
ดอกใหญ่ไหมพูดพูดพูดมาเต็มพูดไปนั่งพูด
นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างพุ่นตัวหน้าแม่นั่นมันมีดอกจูม
นั่นเงาไหม โอ้เอ้ย
พี่อ้วนจะมาทายมากกว่าสิเก็บ
โอ้ บ่ได้ฮอดหากเลย
โอ้ยนี่ก็จิ้มมาไก่ที่ว่าเสียมเนี่ย
<laughs>
ออกเว้ยนี่นานามันมาเอานี่มันมาจุ่มจุ่มน่ะ
นั่นนั่นนั่นดอกนั่นเห็นบ่
อืมเห็นเลย
พูนจิ้มไป
เมื่อไรบ่
เสียมถือกโอ้นี่กับนี่ใต้ข้างนี่นี่เดี๋ยวหญ้ามันสิมุนพี่
นี่เด้ อืม แค่สิจิ้มเอาเอาอยู่เอาขามาเอาแต่ดอก
เออ
นี่นี่ไงไงดอกน้อย
ก็ได้ตัว เพราะว่ามัน
นั่นอยู่ต้นหน้าแม่นั่นต้องอ้วนอ่ะเอายาจิ้มเบิ่งซองน้ำยาดอกได้เลยมุมกล้อง
เอาไปของกัดมันสิ เอาเด้อเอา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 
นี่ก็คือบ่จิ้มซั่นมามาข่อยสิจิเก็บโอ้จะมาถ่าย
ยิ้มอยู่
มองมาเห็น
อืมบ่ถนัด
นี่นะประดำที่ว่าเอานี่
นี่หรอกไม่คนหลับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึง
เห็นดอกเบิ่งเบิ่งมุมไกลๆเด้อพี่น้องพุ่นอีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้ว
การทาน
พี่น้องเอ้ย
พ้ออีกแล้วจ้
กระดอกกระเดื
เออ
า
อเด้อโอ้ยมันเฒ่าเนาะ
เออ
โอ้ยบานเบิดเนาะ
เนี่ยหมู่บ้านพอดีเลย
อืมหมู่บ้าน
มันมีคนไหนยางเขาว่าก็ต้องขี่ได้หรอก
เบิ่งสิให้เบิ่ง
เอาขา
เบิ่งไกลๆพี่น้อง
ไปถามหรอก
เขาเอาจะดอกมัน
เอาแต่ดอกไม้ ขาแต่มันเป็นเสีย
เออ
โอ้ยหมู่บ้านคือบ่
อยู่บ้านบ่ได้มานี่มาขอมาหนี
หมู่บ้านคือบ่มา
มาอยู่แต่ผ่าน
โอ้บ่ล่ะ
บ้านกระจานพาหล่น
เออดึงเอาโลด
เก็บเห็ด
อืม
ตัวอ้วนนะ
บ่งามเลยเนาะเพราะมันเข้า
แต่ว่าอี แต่ว่าอีหลอยร้านไปผ่อนมันก็ออกมาหัน
หัวตัวมันได้เป็นตาเนาะ
อยู่ก็ได้ล่ะเนาะ
โอ้ยเด็ก
เออบ่ต้องไปใช้เสียมยากเนาะเนาะ
เจ้าละงัดอยู่ว่าซั่น
ฮะ
<laughs> ญาติกันวุ่นดิยาข้ามไปไหม
พูน
วุ่นยา
ไปไกลได้ดิ
นั่นเออนั่นต้นนานั่น
ไปทางพู้น
เดี๋ยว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 มันสิวิ่งเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้ออยู่เบิ่งยาแล้วเอา
ไปทาง ไปเอา
อุ้ยมาใส่ใส่คลิป
เขาบอกเหรอ
เออเออเออ
อุ้ยอุ้ยบ่เบิ่งได้เห็ดเด้อค่ะนั่นเด้อ เฮ้ยอุ้ย
เฮ็ดได้ค่ะเจ้
อ่ะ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 
เนี่ยเขาจะเขาไปคุณบ้าน
โอ้
เอากูนี่เขามาให้หยังเย็น
เนาะเขาจะเขาไปพูดพูดดิภาคเจ้า
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำตะวันเดี๋ยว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 
ไม่กับว่า ไม่หลายดอก
นี่อะไรหรอวะขอห้างไปนั่นที่บ่ผมนั่นเนาะ
มันห่างอยู่
เดี๋ยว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 หมุนปลากัน
โอ้ย โอ้เขาเยอะมากค่ะ
เออ
โอ้
ใส่
ดอกเดียว
ฮะ
อันเดตัวนานั่นเห็นแต่ขา
พุ่นพุ่นมีอยู่ มันตะขา มันเผากับปะนั่น
โอ้ยล้างบ่ได้เด้ล้างแน่เลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกกันเด้อพี่น้อง
โอ้ยจะได้โอ้ย
บ่ให้หลาย
เด้ออ่ะหมุนเข้าไปพุ่นนะ ยาสองยาพี่น้องพุ่น
สูงก็บ่มีเนาะ
อืม
บ่บ่บ่ดอกจุ่ม
สั่นแน่กับอย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องมันฟ้าว
มันเปล่าเลย
พาสิมายาก
ไทยก่อนไทยก่อน
เอาตีล่าเอาตีล่า
พี่น้อง มากระดอกกระเดือแท้
โอ้พี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
มาออกคักออกเนี่ย
เอ้ย
เอาพี่น้องอย่าไม่ไว้เก็บน้ำแน่
แท้ อืม
เอาแม่อุ้ยไปเก็บ นี่บัง
นี่ก็อยากเก็บ
อืม
นี่มันบังเนาะ
บ่ต้องไปใส่เสียมยากดอกมันล้างบ่ได้ดอก ถึงเอา
ดึงเอา
เดี๋ยวเถอะวะ
ตัวตามาหน่อยเถอะว่ามือ
โอ้ย สองตาผลตัวตะวัน
ไปได้ละเจมไปได้แล้ว
เบิ่ง
มันคือขางโอ๊ะ
โอ้ย เตะกระตา
ปวดหลังแจ้งก็ได้
<laughs> บ่ต้องฟ้าวดอกบ่มีไผดอกมีแต่เฮาเฮานี่ล่ะ
โอ้ยเก็บน้ำเลยเด้
อืม
อสั่นเด้อพี่น้อง
โอ้ยมาคักเถอะพี่น้องเอ้ย
อย่าวิ่งเด้ออย่าวิ่งเด้อ
เฮาก็เห็นเห็ดออกคัก
ใส่แนม
ตอนนี้ล่ะ
โอ้ยเห็นหมู่บ้านเขาบ่มานี่เนาะ
เห็นเห็ดบ่
อืม
อุ้ยคือหอมแท้
หาสิเฮ็ด
อืม
หอมแท้หอมหอม
นี่นี่อ้วนนี่
หามันหย่อนกัน
เออเก็บติล่ะเอา
ไอ้มันหย่อนมันมาโอ้ไปพ่อเฮ็ดผู้เดียว
แต่มาก่อนๆมือน่ะเนาะ มือเฮาว่าสิมาน่ะ การออกไปทางพุ่นบ่น่ะเสียม
มาถึง
ป๊าดทางพุ่นยังคัก
นี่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 
โอ้ยข้อยสิเอาตามาหน่อยแท้มือ
โอ้ยเจ้าอ้วน
ขนาดบ่ไปได้ไสมาไสอยู่นี่
สองตาพุ่นอย่าสิตื่นเต้น
ที่ล้างได้ก็ ปานนั้นก็ต้องออกไปทั่วแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้ อ
ฮะ
น้องอย่าวิ่งเด้
เกือบบ่ได้เกือบบ่มาได้ช็อตเด็ดตนพี่น้องเอ้ย
อ เดี๋ยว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 ไปเบิ่งงาเก็บ เบิ่งงาเก็บนี่ดีดอกน้อยบ่เอาไว้งา
โอ้
นี่ดอกน้อยบ่เอาติ
ปากปาก
มันกำลังมา
เอานี่ดิอยู่รอตีนงานี่แม่แม่แม่นี่ดิ
เอารถเอารถ
อ้าด่วนนะ
ตัวพี่
พี่น้องแนมเห็นบ่
เนี่ยนี่โอ้ยหมู่บ้านพอดีเลยหาม
เห็น
โอ้ยเดี๋ยวก็บ่พากันมา
บ่ได้ บ่ได้แนมเบิ่งกล้องกล้องดากงา
โอ้ยให้รูดอุ้ยลางง่ายเลย
บ่ได้แนมเบิ่งกล้องพี่น้อง
เฮ็ดกันนะ
โอ้ได้แต่ดอกมันเนาะ
อ่ะอ่ะ
เอ้
เอาเบิ่งเก็บเก็บเก็บพี่
ย
เนี่ยอะไรจะดอกมัน
น้องมาเก็บ
ได้แต่ดอกมัน
ก็ได้ หาอะไรมันเชื่อ
แต่ปากมันอยู่แถวนี้บ่
โอ้ยมันบ่อันนี้ดอก พวกนั้นเข้าไปทางพุ่น
อุ้ยบาดมือกู
โอ้ยเฮาสิฮอดพุ่นบ่ฮบ่ฮอดเด้อข้อยว่านี่
หนาคมเปล่า
ว่าอั่น โอ้ยมาบ้านนี่บาไอ้จูมพอดีเลยเนี่ย
เนาะจุ่มพอดีเลย
หมู่บ้านพอดีจูมงามเลย
อืม
เบิดละบ่ เบิดละบ่พี่น้องซองหาซองหา
โอ้ ย คนปังบาดมือ
หาหาหา ยังเห็นบ่ แล้วเก็บพี่น้อง
ว่าอยู่
เฮ้ยพ่ออีกแล้ว
เอ้ยพี่น้องเอ้ย โหดดีว่ะ
เอาเก็บเก็บ
ใจเย็น
หาแม่ตัวอ้วน
โอ้โหละดอก ข้างผมกับพ่ออยู่โอ้ละดอกสองดอก
โอ้เต็มสิเต็มตาละเนี่ย เนี่ยสิเต็มตาละเนี่ย เว้ยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่
อืมท้ายรถคักๆรถ
เห็นบ่จ้าเห็นบ่
อืม ดึงเอารถบ่ต้องไปใส่เสียมยากดอก
โอ้เดี๋ยวแม่อุ้ยพาเก็บ
ง่ายอยู่
พาเก็บพี่น้องพาเก็บ
หายแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตามกล้อง
โอ้ยมันบอกบ่ บ่ไงอยู่แต่มัน
นี่ปวกอีหยังละแนวนี่
นี่ปวกเขาดอ หึ
แม่ล่ะ
แล้วก็เอาอยู่ทั้งมือ ข้างหลังน่ะเสียมก็ได้ ว่า
ตัวนี้วันหมุนเข้ามาแม่ตัวนานั่น
อือ โอ้ยหมู่บ้าน โอ้ยหมู่บ้านอุ้ยไผเข้ามาวะ กระโปดตาย
อย่าปากอย่าปากเด้อพี่น้องอย่าปากเด้อ อย่าปากเด้อ ประพัดเราวิ่งเรามาบ่ได้ดอก พี่น้องอย่าปากเด้อ
โอ้ยเขาเป็นอย่างด้วยบ่ เอาไปไว้
นั่นตัวหน้าพุ่น
โอ้ยนั่นล่ะมันเข้าไปบ่ได้
โอ้พี่อ้วนสิข้านพี่น้อง
โอ้
ข้านไป
อยู่ในดงมีพี่น้องเอ้ย
ออกก็มาออกอยู่หม่องหกพะโล
เอาแล้วบ่เนี่ย
ยัง
โอ้
เข้าไปบ่ฮอดข้าหัว หัวติด
อืมพี่น้องเอ้ยออกคักอีหลีเด้ เก็บซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มันหันบาน คือสิล่างได้เนาะ
อืม ไอ้คือเก่า
สั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อวิ่งก็อดเอาเด้อ เป้าพี่อ้วนเจ้าคือเก็บบ่เบิด
โอ้มันขึ้นไปบ่ได้
นั่น
ไปบ่ได้
พอละพี่น้อง ตั้งพี่ พูนสิให้พี่น้องเบิ่งพูนพูนเก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนน้องสิพาไปเบิ่งเห็ดพี่อ้วนเอิ้นอีหยังเดี๋ยวเด้อย่างไว้ก็ได้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหอดใส่ใส่หอดใส่เห็ด
ว่าพี่น้อง สองดอกนี่ดอกนึงอืม
อ๋อ เห็ดกอเบิ่งซองกระตาแล้วพี่น้องหมานหมานอยู่หมานเห็นเห็ดกอพี่น้อง
ดอกนึงพี่น้อง
ไปนำไป
เออดอกงามเลย
บรรยากาศป่าพี่น้องคนก็หลายหลายคนหลายกว่าเห็ดมาเล่มมาหาจักสิได้ซ้ำใดล่ะมาไปรุ่นไปพี่น้องพี่อ้วนนั่งเฝ้าเห็ดสิพาไปเบิ่งเด้อเห็ดอีหยังปวกว่าซั่นพี่น้อง
นี่เต็มนี่เต็ม
โอ้ยคือผู้น้อยแท้โอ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 ้ของของของอ่ะ
อืมต้องใส่เสียมยากเด้อพี่น้อง
ปูนจุ่มหนึ่งพี่น้องเดี๋ยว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 มีอุ้ยของ
อืมนี่เนาะอืม
เอาเสียมที่ละค่ะมันดึงบ่ขึ้นดอกน้อย
หากเบาเด้อพี่น้องเลยให้มันเกิดอีก
เป็นดอกนึงหาอีกก้อนนั่นเดดอกจุ่มคือเปล่า
โอ้ให้ดอกโยมเนี่ย
หาอีกก้อนพี่น้องหาอีกก้อนจุ่มสองจุ่ม
อืมจุ่มไงพี่น้อง
ไม่ต้องกวนลงเลิกก็ได้ดอกหากไว้ โอ้งาม เก็บผักพี่น้อง เก็บผักไปแกงเห็ด
เออเก็บเพื่อนมั้ย
ใส่ละเห็ดใส่ละผัก ผักหอบแหบบ่ ที่บ้านเอิ้นผักหอบแหบพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เพื่อมันเป็นแบบนี้
นี่เด้อพี่น้อง
นี่เอาไปใส่แกงเห็ด มันจะออกเปรี้ยว
แซ่บแซ่บ
มาเอานี่เงิน
อืมอืม
ๆนี่เด้นี่เด้นี่เด้เคี้ยนึงนี่ นี่ นี่ เออนี่นี่เออนี่นี่นี่ใบมันน่ะมันเกี่ยวกันกับใบมันอยู่นะ กับเครือมัน มันบ่มีหัวบ่มันหยังนี่เฮากวนมันนี่เป็นหยังนี่ เฮ็ดพี่น้อง ปากเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โอ้โอ้ ปากเด้อพี่น้องอย่าปาก นี่ อ้วน เออเรามาเก็บน้ำรูด เออเออแล้วรูดบ่เป็นหยังเดี๋ยวยามาเก็บน้ำ
มาหลาย
หลายอยู่ โอ้บังบังบัง ไม่ไม่บังพี่น้อง เด้อ โอ้ มันบาน ลืมแนมเบิ่งกล้องพี่น้อง ไม่ไม่บังแม่นบ่ เอาแต่ดอกมัน
อันนี้ง่ายโดด ไม่ได้หรอกไม่เป็นไร อืม มัน
โอ้หมุน
ก็มาแล้วย่างย่างก็บ่ได้ท่าอยู่
เดี๋ยวนะเออเออสองดอกน้อย
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีก
เอาอะไรมองหันจัง
สามดอกพี่น้องตามาใส่แน่มันสิมุนจับแห้งกับว่าได้โอ้ยจะเป็นเปราะบางอ่อนแอโอ้ยอันนี้บางอันนี้บาง
อืม โอ้ หน่อย
อย่าหยุมแห้งหลายมุนเบิดไปยี่อ้วน
อืม
ก็ฟังทางเสียงบอก
หาเบิ่งไง
ใส่เอ็ด
โอ้จะจอย มาหอดบ้านและจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเฮา
อุ้ยดอกนะ
นี่ค่ะผลงาน
สุดตาหนึ่ง
ผลงานวันนี้จ้า
มันก็เสือนะ
นี่นี่ตาหนึ่งจ้า
มันมันเสือน้ำมัน
อ้ายคลิปหน้าสิพาไปหาไม่จ้าพี่น้อง
นี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ หมานอยู่มีแต่เห็ดปวก ครับเออ